อาวุโสเจอแน่ครับหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสาม เปลี่ยนจากหมายเลขห้าพี่ปุ้ยเป็นนายทบเท่านั้นแหละฮะชุด ชุดนี้นะครับประพันธ์ไม้น้อยพี่ก้าวประพันธ์ไม้น้อยแล้วก็พี่โจเนี่ยนะฮะจะไปเล่น อาวุโส สี่สิบหกถึงห้าสิบ ให้เพชรบูรณ์นะครับ เอาครับเกมเริ่มนะฮะใน ไปดูยังทันไหมครับในพีเคเอ่อยังพอทันนะยังพอทันเกมเพิ่งเริ่มครับ เอ่อในฝั่งผู้บรรยายครับ กองทัพภาคสองตำแหน่งหน้าขวาทำหมายเลขห้านั่นแหละฮะ อดีตทีมชาติไทยในวัยสี่สิบห้าครับพี่ปุ้ยพรชัยขาวแก้ว ตำแหน่งซ้ายชงก็เป็นพี่โจนะฮะ ส่วนตำแหน่งแบ็กก็เป็นพี่ก้าวประพันธ์ไม้น้อยโอ้โหชุดนี้ครับ เต็มตึงเลยนะฮะพบกับ กองทัพภาคที่สาม ตำแหน่งหน้าขวาผมไม่ ไม่ทราบนะครับขออภัยฮะส่วนตำแหน่งหน้าซ้ายชงตอนนี้ก็เป็น ผู้หมวดต๋องจากเพชรบูรณ์นะฮะ แล้ว จ่าเทพ พีระเทพปั้นแตง มาดูฮะ จะต้านได้ประมาณไหนอย่างไรครับโอ้ตัดหยอดช่องซ้าย จ่าเทพ งัดขึ้นมาแล้วโอ้สั่นลูกนี้ไม่วัดไม่ทันนะฮะครับพี่บอมสวัสดีครับ อ่ะมาดูลีลาของพี่ปุ้ยฮะ แต้มตัวนี้ทัพภาคสามตามอยู่หนึ่งต่อสามโอ้พยายามจะ ตัดหยอดหน้าซ้าย เอ่อถ้าสังเกตดีๆครับจ่าเทพพีระเทพปันแตงนะฮะ ในช่วงในภาคเสิร์ฟก็จะลงไปเสิร์ฟนะครับส่วนภาครับก็จะขึ้นมาทำนะฮะ เอ่อจากกลางบอกว่าไม่น่าทัน <laughs> แต่ตอนนี้ทัพภาคสองขึ้นนำที่สี่ต่อหนึ่งพี่เก้าประพันธ์ไม้น้อย เสิร์ฟลูกนี้ออกหลังไปฮะ ครับพี่บอม กินข้าวบ้างนะขอบคุณครับ ช่วงกลางวันก็อัดกาแฟอย่างเดียวครับ แต่ตัวนี้อยู่ที่สองต่อสี่พีระเทพเติมมาอู้ดูพี่ก้าวเปิดแล้วพี่โจชง พี่ปุ้ยตีหัวเล่นทางดูครับ เขาเกมจริงๆฮะพอชงลึกนิดนึงก็ตีหัวเล่นทางเลยครับสวัสดีครับเสียเทน อู่เบนนครสวรรค์สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยังคิดถึงอยู่นะครับเสียเทน เสียเอ็กซ์สวัสดีครับ แต้มตัวนี้ทัพภาคสองขึ้นนำที่ห้าต่อสองช่องขวาโอ้พีระเทพเปิดลูกนี้ต่ำไปนิดนึงฮะ ชงไม่ทันครับ เอ่ออีกท่านหนึ่งผมไม่ทราบชื่อนะฮะหมายเลขสองของทัพภาคสาม แจ็คเจ้าวังเจอผมแมตช์แรกเลยเพชรบูรณ์อ่ะก็เตรียมเตรียมพ่ายแพ้ฮะแมตช์แรก <laughs> โอ้โหพี่ปุ้ยกดเต็มข้อเลยครับ เสียงดังฟังชัดเลยนะฮะถ้าอยู่ในสนาม สวัสดีครับอาคมรายา แต้มตอนนี้ทัพภาคสองขึ้นนำค่อนข้างเริ่มห่างแล้วครับเจ็ดต่อสองดูฮะพี่ก้าวประพันธ์ไม้น้อยอดีตทีมชาติไทยเสิร์ฟไปยังเปิดได้อยู่ครับหมดตองชงให้ จ่าเทพโอ้ต้องแก้ไขข้ามมาโอกาสนะครับพี่โจเปิดแล้วชงให้พี่ปุ้ยสวมหัวหน่อยๆเรียบร้อยครับ โอ้แล้วใครจะเชื่อฮะว่าสี่สิบห้าแล้วนะครับพี่ปุ้ยพรชัย ผู้หมวดนะฮะผู้หมวดปุ้ย ร้อยโทพรชัยเข้าแก้ว มาเล่นให้ทัพภาคสองนะฮะสังกัดทัพภาคสองครับ แต้มตัวนี้ตามอยู่สองต่อแปดจ่าเทพเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้าม เป็นแต้มของทัพภาคสอง โอ้แต้มไปแล้วฮะห่างแล้วครับเก้าต่อสอง เหมือนต้องยอมรับว่าทัพภาคสองมาเต็มจริงๆครับผู้หมวดต๋องเปิดชงให้จ่าเทพสันลูกนี้ ล็อกแต้มให้ทัพภาคสาม ก็ต้องบอกเลยว่าชุดของทัพภาคสองเนี่ยนะครับพี่ปุ้ยพี่โจแล้วก็พี่ก้าวประพันธ์ไม้น้อยอดีตทีมชาติ ทั้งชุดเลยนะครับ เต็งเต็งหนึ่งเลยนะฮะต้องบอกว่าผมให้เต็งหนึ่งเลยนะครับ ให้เต็งหนึ่งในประเภททีมเดี่ยวเลยนะฮะครับพี่เลิศสวัสดีครับ แต่ผมให้ทัพภาคสองนี่ฮะประเภททีมเดี่ยวครับ เต็งจ่าแน่นอนครับอาแล้วครับลูกนี้เปิดแล้วชงไม่ค่อยดีแก้ไขข้ามมาพี่ก้าวเปิดซ้ายพี่โจชงให้พี่ปุ้ยสี่สิบห้าโอ้โหเตะฝั่งเลยครับลูกนี้ โอ้แล้วแต้มไปแล้วฮะ ห่างมากแล้วครับ พี่เชี่ยวชาญสวัสดีครับ แต้มตัวนี้ทัพภาคสามตามอยู่สามต่อสิบเอ็ดช่องขวาพี่ปุ้ยเปิดพี่โจชง เน่งๆอีกแล้วแตะหยอดเบาๆเอาแต้มพอโอ้ เรียวแรงกำลังยังฟิตเป๊ะเลยนะฮะสำหรับพี่ปุ้ยพรชัยเขาแก้ว ตอนนี้ กองทัพภาคที่สอง ขึ้นนำที่สิบสามต่อสามค่อนข้างห่างแล้วนะฮะพี่ก้าวเสิร์ฟลูกนี้เปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วจ่าเทพ สันแก้ไขโอดูครับพี่ปุ้ยเกี่ยวซ้ายชงขวาให้พี่โจ แต่ว่าจังหวะเตะแก้ไขลูกนี้ไม่ข้ามเอาละครับเป็นแต้มของทัพภาคสาม ใครนะ อ่าอ่า อ๋อตอนนี้ โจเจ็บใช่ไหมเอาเรวัตเรวัตลงมาอ๋อขออภัยเป็นเรวัตนะครับลงมาแทนพี่โจที่เจ็บไปเมื่อสักครู่ยังเกี่ยวได้อยู่ครับพีระเทพปั้นแตงชงเองเล่นเอง เออสิบห้ามีนาสนามวัดพระขาวบางบานยุทธยามาหรือเปล่าครับผมลงไฟกับเครื่องเสียง เดี๋ยวผมดูอีกทีหนึ่งนะครับพี่เลิศผมยังไม่มั่นใจ ยังไม่มั่นใจนะฮะก็ถามว่าอยากไปก็อยากไปทุกงานเดี๋ยวเราขอดู โอกาสความเหมาะสมนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมยังรับปากไม่ได้ว่า ช่วงนั้นผมจะมีงานติดค้างอะไรหรือเปล่าเนาะแต่ก็จะพยายามเคลียร์เคลียร์งานนะครับ น้องหนุ่มพ่อน้องบอลวัฒนาเก่งสาริการสวัสดีทุกท่านครับ อ่านะครับในเซตแรกประเภททีมเดี่ยวทัพภาคสอง ขึ้นแท่น match point แล้วฮะ โอ้ทัพภาคสามตามอยู่สี่ต่อสิบสี่ ลูกนี้เสิร์ฟออกครับ ผลการแข่งขันในเซตแรกก็เป็นทัพภาคสองนะครับ อืมจะจะวังเดี๋ยวสนามซ้อม อะไรนะเดี๋ยวสนามซ้อมก่อนนะเจอกันแพร่จ้ะ จ้ะจ้ะน้องเต้สวัสดีครับ อ่าผู้หมวดทูลพี่ทูลสวัสดีครับน้องโอมสวัสดิ์พระสวัสดีครับ มาชมเกมในประเภททีมเดี่ยว เซตสองครับ ตอนนี้ทัพภาคสามเปลี่ยนฝั่งมาอยู่ในฝั่งผู้บรรยายแล้วนะฮะส่วนทัพภาคสองอยู่ในฝั่งตรงข้ามครับ นี่เปลี่ยนเอาใครลงอะ ตอนนี้ ทัพภาคสามมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นตำแหน่งแบ็ค เอาพี่ยาวออกนะฮะ จ่าเทพเสิร์ฟไปลูกนี้เอาแล้วครับเรวัต ชงให้พี่ปุ้ยพรชัยแตะหยอดเบาๆ หมดต๋อง ไม่คนที่เปลี่ยนไปในชื่ออะไรไม่รู้ เบอร์สิบอะ แต่พี่ต๋องรู้จักเบอร์สี่อะ โอ้โหเต็มข้อฮะยังเปิดได้อยู่ครับจ่าเทพแล้ว แตะหยอดโอ้พี่โอ๊ตไวจริงๆฮะเกี่ยวแล้วชงให้พี่ปุ้ย โอ้จังหวะแต่ลูกนี้ออกข้างนิดนึงเอาแล้วครับเป็นแต้มของทัพภาคสองภาคสาม แต้มตอนนี้อยู่ที่สองต่อสาม <laughs> จังหวะจังหวะเสิร์ฟลูก <laughs> เหวอเหวอลูกโยนครับจ่าเทพ โอ้ เอา ไม่รู้ว่าโยนไม่เข้าหรือไม่ได้จังหวะกันยังไงครับเอามีเหวอนิดหน่อย ตัวนี้น้องตุ้ยเซปักครับคุณสมพงษ์ราชาวดีครับแต้มอยู่ที่สี่สองทัพภาคสองขึ้นนำโอ้พยายามจะหยอดตรงนี้นิดเดียวฮะยังไม่ข้ามครับเป็นแต้มของทัพภาคสาม แต้มตัวนี้อยู่ที่สามต่อสี่ จ่าเทพไปที่หน้าซ้ายพี่โอ๊ตโอ้ตักขึ้นมาแล้วชงให้พี่ปุ้ย แต่จังหวะเตะลูกนี้โดนปลายเท้าครับออกหลังเป็นแต้มของทัพภาคสาม เอาละฮะไม่แน่ครับไม่แน่นะฮะเซตสอง โอ้แต่พี่โอ๊ตไวมากๆเลยครับ แต้มตัวนี้อยู่ที่สี่เท่าพี่เก้าประพันธ์ไม้น้อยอดีตทีมชาติไทยเหมือนกันฮะตำแหน่งแบ็คโอ้ตัดหยอดลูกนี้แล้วล้นไปพี่โอ๊ตไล่เปิดแล้วชงให้พี่ปุ้ย เต็มข้อนะครับคราวนี้ รอบไหนแล้วครับ เออยังเป็นรอบรอบแรกอยู่ตุ้ย ยังเป็นรอบแรกเพราะว่า กีฬาภายในกองทัพบกเขาใช้แบ่งสายครับใช้แบ่งสายแบ่งกลุ่มมีทั้งหมดแปดกลุ่มแปดกลุ่มแปดทีม แบ่งเป็นสาย A สาย B สายละสี่ทุกทีมจะต้องเตะเจอกันหมดภายในสายแล้วเอาที่หนึ่งที่สองไปไขว้ในวันที่สิบสามนะครับ พรุ่งนี้ยังเป็นในรอบแรกที่จะต้อง เจอกันแต่ละทีมแต่ละกลุ่มก่อนนะครับแล้ววันที่สิบสามจะเป็นรอบตัดเชือกวันที่สิบสี่จะเป็นรอบชิง โอ้ลูกนี้จ่าเทพ สันออกหลังไปฮะ สวัสดีน้องบิ๊ก วีรชัย แต้มตัวนี้อยู่ที่สี่ต่อเจ็ด ยังตามอยู่โอ้พี่ก้าวเปิดเองชงเองแล้วครับ อยู่ที่คนนี้ พี่ปุ้ยพรชัยเตะคอมบล็อกฉีกออกช่องขวาล็อกแต้มให้ทัพภาคสอง โอมยิ้มสวัสดีครับ เอาละตอนนี้กองทัพภาคสองมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นออกเอาพี่ก้าวประพันธ์ไม้น้อยออกแล้วเอาพี่แจ็ค ลงมานะครับ โอ้โหต้องบอกว่าทัพภาคสอง มาเต็มทุกตำแหน่งเลยนะครับ แต้มตัวนี้อยู่ที่แปดต่อสี่มาดูครับลงมาก็เสิร์ฟเลยนะครับพี่แจ็ค แต่ไม่ใช่แจ็คเจ้าวังนะฮะ สวัสดีน้องต้อมสนธยาครับ แต้มตัวนี้ทัพภาคสามตามอยู่สี่ต่อเก้าจ่าเทพเสิร์ฟไปที่ช่องซ้ายโอ้ขึ้นเข่าแล้วชงลูกนี้เรวัต พี่ปุ้ย เตะล็อกแต้มเรียบร้อยครับ ตอนนี้ทัพภาคสองขึ้นนำอยู่ที่สิบต่อสี่ มาดูการเสิร์ฟของพี่แจ็ค ช่องซ้ายโอ้เราไม่ต้องได้เปิดกันแล้วครับเสิร์ฟแบบนี้ แต้มตัวนี้ตามอยู่สี่ต่อสิบเอ็ดจ่าเทพ เสิร์ฟทัดเน็ตยังเปิดได้แล้วพี่ปุ้ยสั่นลูกนี้เรียบร้อยครับ ดูฮะโอ้เหนียวแน่นกันจริงๆครับทัพภาคสอง ขนาดว่าทัดเน็ตยังเปิดขึ้นมาได้นะพี่โอ๊ตเรวัต แต้มตัวนี้ขึ้นนำไปค่อนข้างห่างนะฮะสิบสองต่อสี่ครับ พี่แจ็คโอ้พยายามจะบิดมาที่ช่องขวาหน้าขวาแต่ว่าคราวนี้ลูกออกข้างนิดนึง สวัสดีครับพี่จอร์ด แต้มตัวนี้ตามอยู่ห้าต่อสิบสอง จ่าเทพเสิร์ฟไปเอาแล้วครับพี่แจ็คเปิดไม่ค่อยดีพี่ปุ้ยชงมาให้พี่โอ๊ตเรวัตแตะหยอดเบาๆโดนเกี่ยวได้ทันหรือไม่ทัน จังหวะไล่ตรงนี้ไม่ทันแล้วฮะ
กลายเป็นตะกร้อข้ามนู้นมัน
แต้มตัวนี้อยู่ที่สิบสามต่อห้าพี่แจ็คเสิร์ฟมาหมดตองเปิดแล้วลูกนี้ จ่าเทพแตะหยอดเบาๆเอาแล้วครับเอาแต้มเหมือนกันฮะ ไม่เอารุนแรงครับ โอ้ก็ต้องเห็นใจ จ่าเทพนะฮะพีระเทพปันแตงครับ ก็เวลาเสิร์ฟก็ต้องลงมาเสิร์ฟเองส่วนเวลาภาครับก็ต้องขึ้นไปทำนะฮะ แต้มตัวนี้ตามอยู่หกต่อสิบสาม เสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้าม เอาละครับเซตสองก็เป็นทัพภาคสอง ขึ้นแท่น match point แล้วฮะ สิบสี่ต่อหก เกมหรือไม่เกม พี่แจ็คจี้มาที่หน้าซ้ายเปิดไม่อยู่แล้วครับ ครับพี่หนูเอ่อแอดบอกภาคสองให้เบาๆหน่อยครับ หัวจะเทพมึนหมดแล้ว <laughs> ผลการแข่งขันเป็น เอ่อกองทัพภาคที่สองนะครับก็เอาชนะกองทัพภาคสามไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์เซต